มันไม่อยากหายใจมีไหมครับอาการนี้ขอโอกาสหลวงตาชี้แนะครับ
มีบางทีก็มีเนาะ ยิ่งลมหายใจที่เป็นออโต้แล้ว บางทีมันไม่มีหายใจเข้ามันมีแต่หายใจออกก็มี บางทีไม่หายใจเลยก็มี บางทีมันไม่อยากลุก เมื่อก่อนเนี่ยหลวงตานั่ง นั่งทั้งวัน มันไม่อยากลืมตา มันก็อยู่กับลม มันอยากนั่งเราต้องหายใจหยาบๆขึ้นมาให้มันตื่นขึ้นมาเพื่อจะเดินออกมา โอ้กว่าจะเรียนรู้มันนะ เวลามันเป็นอย่างเงี้ย มันจะนั่งหลับตามันไม่อยากลืมตามันนั่งอยู่งั้นทั้งวันอย่างเงี้ย ตอนอยู่ในป่านะ มันไม่อยากเจอใครเลยไม่อยากไปยุ่งอะไรกับโลกกับสงสารเขาเลย นอนมันก็ดูลมพอตื่นนอนขึ้นมามันก็นั่งต่อยันแจ้งทั้งวันทั้งคืนอยู่อย่างเงี้ย จนเราต้องฝืนต้องดูลมหยาบๆออกมา เพื่อจะเดินออกมาคุยกับคนนั้นคนนี้มั่ง มันไม่อยากคุยกับคนหรอก มันอยากอยู่คนเดียวมากกว่าเนาะ